มันไม่มีปืน
ทำไมต้องบังคับให้ยิงวะ
มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
โอ้ยไม่ต้องมาบอกให้ยิงเลย
นี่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 มันไม่มีปืนไม่มีปืนยิงมันยิงมัน
ยิงเองพี่
นี่นี่นี่
ยิงเอง
ตัวข้างหลังตัวข้างหลังวิ่งไปดูไปตัวข้างหลัง นี่อยู่ตัวข้างหลังนั่น
Marked a location.
โอ้ย ทำไมไม่ยิงเองวะ
เอาก็ยิงก็ช่วยกันยิง มันมีคนมามีคนมา
โอ้
นี่นี่มานี่ตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่ เอามันอยู่ไหนวะ ข้างหลังข้างหลัง
ถ้าเจอยิงเลยนะไม่ต้องบอกให้ยิง อืม ไหนวะ
หาอยู่เนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ย โอ้เกือบตาย นี่ไม่มีอยู่บ้านเนี่ย310เนี่ย บ้านข้างหน้าเนี่ยมา ลงไปข้างล่างก่อน มันมีคนยิงอยู่แถวนี้ นี่ไง เอายิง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 
โอ้ย
เออ สุดยอดได้อย่างงี้ซ้ำเลยอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวหาอีกตัวหนึ่ง
ใจอะ
สุดยอดสุดยอด ไปกลับเข้าพาราไดซ์
เฮ้ยเหนื่อย
เหนื่อยเหรอ สุดยอดเลย มันอย่างนี้ อย่า ไปดู <laughs> กลับไป วิ่ง อยู่ตัวหนึ่งอยู่นี่นี่
Marked a location.
ยิงมันยิงมัน
เห็นละ ยิงอะไรไม่มีสโคปเลย ยิงก็ยิงไม่โดนเลยเนี่ย
เข้าไปใกล้ๆเลย เออ นู่นมีคนยิงกันที่ จวย มีสโคปยัง
ไม่มี
หา นี่สโคปสี่
ขอบคุณครับ
ไป วงอยู่ใกล้ อุ้ย airdrop ไปแล้ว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 ไป
เห็นแล้ว
ตายเลย ไปเก็บของ โอ้โห สโคปเพียบ นี่ปืน airdrop นะ ถ้าชอบ อยู่ในรางมันอะ ไม่เอา snipe เหรอ ไม่ลองเล่น snipe ดู
ไม่เอาเล่นไม่เป็น
หายานงยาน้ำนะ smoke สำคัญมาก เหมือนเมื่อกี้นะ ไม่มี smoke เล่นลำบาก นี่นี่นี่ มีตัวอยู่ข้างหน้าเนี่ย ใช่เปล่า
มีก็ยิงเอาดิ
ยิงอะไรยิงเนี่ย เออ แบ่งๆกันไป ได้กี่คิวละ
สี่
เคยยิงสูงสุดได้เท่าไหร่
อย่าถามเลย
ถามว่าเคยยิงสูงสุดเท่าไหร่
อย่าถาม
เอา เท่าไหร่
ไม่บอก
เยอะเหรอ
ไม่เยอะ
เท่าไหร่ เกิน4ตัวไหม
ไม่ ไม่บอก
เอ้า คิดว่าคนจะไปทางไหน
ไม่นอนแล้วเหรอ
สรุปเราง่วงไหมเนี่ย
ไม่ถามไม่ใช่ว่าไม่นอนแล้วเหรอ
เห็นนอนไหม อุ้ยอุ้ย
อ๋อ เออไม่นอน
สรุปจะไล่ไปนอน
ไม่ได้ไล่ แค่ถาม ก็เห็นบอกจะนอน
อ้าวทำไม จะไปเล่นกับใครถามหน่อยแหม
ไม่มีใครเล่นด้วย
ใช่ว่า เดี๋ยวเขาเสียใจนะถ้าเขาฟังอยู่
อ้าว จริง
เอ๊ะคนหายไปไหนหมดวะ ไป
หายไปก็ดีละคนอะ
เดี๋ยวเธอไม่ได้ยิง
อ้าว
อันนี้นามสกุลเหรอ ออกัสดีเอส มีตัวดีนำหน้า
ไม่ ตั้งมัวๆไป ไม่รู้จะตั้งอะไร
อ่า
อะไร
อ่า นี่ airdrop ไปลงข้างหน้าเก็บ airdrop ถ้ากระโดดแล้วต่อยเนี่ย
ทำไมต้องกระโดดทำไมต้องกระโดด
เอายืนอยู่ตรงนั้นยืนอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวจะวิ่งไปธรรมดา
อ่ะ อ่ะ
ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินเสียงอะไร
ได้ยินเสียงปืนอะ <laughs> เห็นไหมน่ะ
ได้ยิน
ไป ดูดีๆดูซ้ายขวาด้วย
ไม่ดูได้ปะ
ช่วยดูด้วย นู่นนู่นนู่นข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เอาข้างหน้าวะ <laughs> เอา นั่นน่ะสิเอาข้างหลังก่อน เอาตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน ตกลงจะเอาข้างหน้าก่อนอุ้ยอุ้ย เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน ยิงมันยิงมัน นี่ไงนี่ไง ยิงมัน ช่วย มีคนมา โอ้ยนู่นไง ไปแล้วไปกัน มีจิ้งจกหรอ เอฟเฟกต์อะ จิ้งจกหรอ นี่มันอยู่นี่อยู่นี่ วิ่งเข้าบ้านละ เอ้าไปไหนวะ ยิงมันยิงมัน มันนอนอยู่ นี่นี่ ยิง ยิงยิง ยิงยัง ก็ยิงไปเถอะนะบอกให้ยิง ข้างหลัง ยิงยิงยิง นี่ไงมันแอบอยู่ตรงนั้นยิง ยิง สวย อ่ะเข้าวงกัน ปั๊มย้ายมันขึ้นวิ่งไวนะ ข้างหน้ามี airdrop มานี่มายืน นี่ถ้าเรายืนอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราจะวิ่งไปธรรมดานะ ได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวเราจะ ยืนอยู่นั่นแหละ ได้ยินไหม สาเหตุที่กระโดดต่อยเพราะมันไม่ได้ยินเสียง ถ้าเราเดินเท้ามันจะได้ยินเสียงตุกๆแต่ถ้าเรากระโดดต่อยกระโดดต่อยมันจะไม่ได้ยินเสียง มันได้ยินเสียงมันหัวเราะใส่เรา เหลือ3ตัว เห็นวิ่งมาพอดี นี่อยู่นี่ อยู่ในตึกนี้ นี่มันอยู่นี่อยู่นี่ นี่ข้างล่างข้างล่าง มันอยู่ไหนเนี่ยมันเงียบจัง น่าจะแอบอยู่ มันหัวเราะ <laughs> มันหัวเราะเธอ เฮ้ย ทำไมมันเงียบจัง ลงมา แอบอยู่ในบ้านหรือเปล่าระเบิดยัดเข้าไปสิ โยนระเบิดเข้าไป โอ้โห ปิดท้ายเกม โอ้โห